สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับป้าหนึ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะป้าขอนำเสนอเมนูมินิเครป โดยปกติทั่วไปนะคะ เครปที่เขาขายกันเนี่ยเขาก็จะต้องมีเตาพิเศษสำหรับเครปโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีไม้กายสิทธิ์อันนึงใช่ไหมคะที่เอาไว้หมุนเครปให้เป็นวงกลม ทีนี้ป้ามานั่งคิดน่าจะมีคนอยู่ส่วนหนึ่งที่อยากทำเครปขายแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะลงทุนซื้อเตาสำหรับทำเครปโดยเฉพาะนะคะ วันนี้ค่ะป้าก็เลยจะมาลองทำเครปบนกระทะธรรมดาธรรมดาดูค่ะเผื่อใครสนใจอยากทำขายจะได้ลองหัดทำเล่นๆดูก่อน ทำขายเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ
เริ่มต้นมาดูสูตรและวิธีทำเลยค่ะ สูตรแป้งเครปสูตรนี้นะคะ จะทำเครปไซส์เดียวกับที่ป้าทำได้ 13-15 แผ่นโดยประมาณ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแป้งเครปจริงๆแล้วเนี่ยป้ามีสูตรอยู่หลายสูตร แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรแรกที่ขอเอามาทำแล้วแชร์ก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยวัตถุดิบรบกวนใช้ตามนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนแป้งข้าวเจ้าเป็นอย่างอื่นได้ไหม ไม่ใส่นมผงได้ไหมอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวรอสูตรถัดไปนะคะ สูตรนี้ป้าขออนุญาตใช้ส่วนผสมวัตถุดิบตามนี้เท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าสูตรใหม่ที่ใช้วัตถุดิบอื่นๆเทสผ่านเมื่อไหร่ป้าจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 2 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 8 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด 4 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 6 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง นมผง 5 ช้อนโต๊ะ นมผงที่เอามาใช้นะคะ จะเป็นนมผงสำหรับทำขนมตัวนี้นะ มีหลายยี่ห้อค่ะ ซื้อจากร้านวัตถุดิบทำขนม ถุงละ 1 กิโลเนี่ย ราคาจะประมาณ100 กว่าบาท คือมันมีหลายเกรด หลายยี่ห้อ หลายราคามากๆเลยค่ะ ลองไปเลือกซื้อดู ย้ำนมผงสำหรับทำขนมนะคะ ไม่ใช่นมผงที่เขาเอาไว้ชงให้เด็กกิน น้ำ 150 ml เบกกิ้งโซดา ครึ่งช้อนชา แล้วก็เกลือเศษ 1/4 ช้อนชาค่ะ แล้วก็เตรียมบรรดาไส้รวมถึงมาการีนหรือเนยสดไว้สำหรับทาเครปตามชอบเลยนะ นำส่วนผสมของแห้งทุกอย่างผสมรวมกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด น้ำตาล นมผง เบกกิ้งโซดา เกลือ เติมไข่แล้วก็น้ำลงไปค่ะ คนผสมจนกระทั่งไม่มีแป้งที่จับตัวกันเป็นก้อน พอคนเรียบร้อยนะคะ ก็กรองค่ะ นำกระทะตั้งไฟพอร้อน จัดการเทแป้งลงไปค่ะ แล้วก็เกลี่ยแป้ง เกลี่ยให้บางที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับที่เขาทำตัวโตเกียวนะคะ เกลี่ยประมาณนั้นเลย
เจ้ากระบวยพลาสติกที่ป้าใช้นี่ถึงมันจะเป็นพลาสติกแต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าตอนซื้อมาเนี่ยเลือกดูแล้วมันเขียนว่าทนอุณหภูมิได้ถึง 210 องศาค่ะ ซึ่งป้าคิดว่ากระทะเนี่ยมัน
แค่ให้ความร้อนอ่อนๆนะคะ อุณหภูมิไม่น่าจะถึงนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชัวร์หรือว่าใครมีกระบวยที่เป็นโลหะก็เอามาใช้ได้ตามสะดวกเลยนะคะ ป้าไม่มีกระบวยโลหะนะ ป้าก็เลยใช้ตัวนี้ค่ะ พอเครปของเราเริ่มจะมีเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็ทามาการีนหรือว่าเนยสดแล้วก็ใส่ไส้ต่างๆตามชอบค่ะ จากนั้นพับให้มันดูเป็นเครปได้เลย ในขั้นตอนการเกลี่ยแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเกลี่ยแล้วตรงไหนมันขาดมันเป็นรูก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เอาแป้งเนี่ยอุดลงไปตรงเทเพิ่มลงไปตรงบริเวณที่มันโหว่ที่มันขาดที่มันเป็นรูได้เลยค่ะ ตรงนี้ป้าขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เกลี่ยแป้งให้บางที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วรอจนกระทั่งแป้งเนี่ยมันกลายเป็นสีน้ำตาลทั่วทั้งแผ่นแบบนี้ เขาจะได้กรอบแล้วก็กรอบได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่อันนี้มันไม่สามารถกรอบได้ข้ามวันข้ามคืนนะ พอเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลทาเนยหรือมาการีน แล้วก็จัดเรียงไส้ที่ต้องการลงไปได้เลย แต่ส่วนตัวป้านะป้าว่ากินแป้งเปล่าๆมันก็อร่อยดีอะค่ะ อารมณ์มันคล้ายๆไอ้เนี่ย เจ้าขนมเนยกรอบอะเพียงแต่ว่าขนมเนยกรอบอันนั้นเขาจะมีความบางกว่า แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีกลิ่นของเนยหรือมาการีนที่เยอะกว่านะคะ ย้ำนะ เกลี่ยแป้งให้บาง บางกว่าป้าได้ยิ่งดีนะ รอให้มันเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก่อนถึงค่อยพับแล้วก็ตักขึ้นจากกระทะนะคะ
พายยางสีส้มป้าใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เขาจะทนอุณหภูมิได้ค่อนข้างดีค่ะ อันหนึ่งน่าจะประมาณ 300-400 มั้งจำไม่ได้แล้วค่ะ ซื้อมานานแล้วใครสนใจไปหาซื้อดูนะคะ สั่งออนไลน์ หลังจากทอดเครปเสร็จนะคะ ก่อนที่จะทำชิ้นถัดไป เอาผ้าสะอาดหรือว่าทิชชู่นะคะ มาเช็ดกระทะก่อนนะ แล้วค่อยเทแป้งชิ้นถัดไปลงไป เครปนะคะที่พับเรียบร้อยแล้วเราก็วางผึ่งไว้บนตะแกรงก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่งไปรีบใส่ถุงใส่กล่องเดี๋ยวมันจะหายกรอบไว ต้องมีคนสงสัยแน่ๆเลยใช่ไหมคะว่าถ้าไม่มีกระทะเทฟลอนใช้กระทะธรรมดาได้หรือเปล่า มาค่ะ เรามาลองดูกัน เดี๋ยวเอาน้ำมันทาบางๆที่ตัวกระทะก่อนนะคะ ตักแป้งเทลงไปแล้วก็ใช้กระบวยเกลี่ยเหมือนกับขั้นตอนการทำที่ทำด้วยกระทะเทฟลอนเลยค่ะ กระทะป้าเคลอะๆนิดนึงนะคะ มันขัดไม่ออกแล้วค่ะ ใช้มาสมบุกสมบันมากเลย รอนะคะจนกระทั่งแผ่นเครปเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน พับดูนะคะ ก็ถือว่าพอได้นะ มีบางส่วนติดกระทะนิดหน่อยป้าอาจจะทาน้ำมันได้ไม่ทั่วนะคะ
เครปทำเสร็จออกมาแล้วเนี่ยสงสัยกันใช่ไหมคะว่ามันจะกรอบหรือเปล่า มันจะกรอบได้นานไหม ตัวนี้ค่ะ เครปที่ทำออกมา เดี๋ยวให้ดูนะ ว่ามันกรอบจริงไหม ป้าจกตาหรือเปล่า
บางกรอบนะคะ confirm นะคะว่ามันกรอบฟังจากเสียง กรอบค่ะ ถามว่าจะกรอบได้นานไหมก็ กรอบในระดับหนึ่งค่ะ ความกรอบเนี่ยนะคะ มันขึ้นอยู่กับ ความบางของแป้งด้วยค่ะ ว่าเราสามารถละเลงแป้งได้บางขนาดไหนนะคะ ยิ่งบางยิ่งกรอบได้นานค่ะ แล้วก็ใช้เวลาในการทอดหน่อยนะคะ รอจนกระทั่งเขาเป็นสีน้ำตาลทั่วกันทั้งแผ่นอย่าไปรีบนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วรีบตักขึ้นมาเนี่ยคือมันก็จะกรอบแค่ช่วงแรกอะค่ะ แล้วเขาก็จะหายกรอบค่อนข้างไว ผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเครปป้าหนึ่งเนี่ยมันจะยังกรอบอยู่หรือเปล่า ตั้งไว้ใส่จานตั้งทิ้งไว้เลยนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมัดปาก ไม่ได้เก็บอย่างดีอะไรเลยนะ ตั้งตากอากาศไว้อย่างนี้เลยค่ะ มาดูนะ 1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วยังกรอบอยู่ไหม กัดเลยแล้วกันนะ มันก็ยังกรอบอยู่นะ มันก็ยังมีความกรอบอยู่นะคะ สำหรับป้าเนี่ยมันกรอบได้1ชั่วโมง ป้าว่ามันโอเคแล้วนะ สำหรับเครปป้าหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้มันกรอบได้นานกว่านี้เนี่ย ลองไปปรึกษาป้าเฉอยดูนะคะ ป้าหนึ่งมีความสามารถแค่นี้แหละ
ถ้าเกิดว่าใครอยากทำขายนะคะ ลองเก็บเจ้าแป้งเครปที่ทอดเสร็จแล้วเนี่ยใส่ในภาชนะที่มิดชิดที่ไม่โดนอากาศดูนะ มันน่าจะเก็บได้นานกว่า1ชั่วโมงนี่แหละค่ะ
ชิ้นนี้ค่ะเป็นเครปที่ทำด้วยกระทะธรรมดาไม่ใช่กระทะเทฟลอนนะคะ ลักษณะเขาออกมาเนี่ยเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่า สีเขาจะไม่สวยเห็นไหมคะ สีเขาจะออกมาไม่สม่ำเสมอกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวเครปที่ทำจากกระทะเทฟลอน ดังนั้นถ้าใครสงสัยว่ากระทะธรรมดาทำได้ไหมทำได้แต่ผลลัพธ์คือสีไม่สม่ำเสมอกันนะคะ หรือป้าความสามารถไม่ถึงไม่รู้นะ ลองทำดูอาจจะทำได้สวยกว่าป้าก็ได้
มาดูต้นทุนนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 54 สตางค์ ป้าใช้ตราดาวนะคะ ถ้าซื้อแมคโครก็ตกกิโลละ 27 บาท ร้านวัตถุดิบทำขนมมีขายนะคะ ใช้ยี่ห้ออื่นได้หมดเลยนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าต้องใช้ยี่ห้อนี้ ห้างทั่วไปมีขายทุกห้างนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะ แป้งข้าวเจ้า 2 บาท 41 สตางค์แป้งข้าวเจ้านี่หาง่ายมากค่ะ ตลาดสดมีขายร้านขายของชำ ห้างทั่วไปร้านวัตถุดิบทำขนม โลนึงจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 กว่าบาทนะคะ มีหลายยี่ห้อให้เลือก ใช้ยี่ห้ออื่นได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้ แป้งข้าวโพด1บาท10สตางค์ป้าใช้ของแอโร่นะ ซื้อจากแมคโครแต่ว่าหาง่ายค่ะ มีขายทั่วไปเลยนะ โลนึงก็จะประมาณ 30 กว่าบาท 40 กว่าบาทนะคะ น้ำตาลทรายตีซะ2บาท ไข่ไก่ป้าคิด 3 บาท นมผง 8 บาท อันนี้คิดจากราคานมผงกิโลละ 200 เลยนะ ซึ่งจริงๆมันไม่ถึง มีมากมายหลายยี่ห้อนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อเดียวกับป้าก็ได้นะ หาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบทำขนม ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกออกหา สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้ค่ะ search เลย Lazada Shopee หรือตามเพจต่างๆ มีขายทั่วไปเลยหาไม่ยากหรอก เบกกิ้งโซดาอันนี้กะเอานะว่า 1 บาทค่ะ มีขายทั่วไปเลยตามห้าง ตามร้านวัตถุดิบทำขนมมีขายแน่นอนนะคะ หาซื้อไม่ยากลองไปซื้อดูก่อน มันจะอยู่โซนเดียวกับพวกแป้งพวกผงฟูนั่นแหละค่ะ รวมต้นทุนเฉพาะค่าวัตถุดิบนะคะ จะอยู่ที่ 18 บาท 5 สตางค์ ต้นทุนแต่ละคนมาไม่เท่ากันนะ อันนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบนะจ๊ะ ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะอื่นๆนะ ต้นทุน 18 บาท 5 สตางค์ จริงๆมันทำได้ 13-15 แผ่น ก็ตีซะ 13 แผ่นละกันนะคะ ต้นทุนมันก็จะอยู่ที่ 1 บาท 20 สตางค์ต่อแผ่นค่ะ เอารวมค่าเนยค่ามาการีนที่ทาด้านบนก่อนที่จะพับด้วยก็ตีซะแผ่นละบาท 50 สตางค์แล้วกันนะคะ ในกรณีที่ไม่ได้ใส่ไส้นะ ชิ้นนี้นะคะ ป้าลองใส่ฝอยทอง 10 กรัม ป้าซื้อฝอยทองมาจากร้านแถวบ้านนะ กิโลละ 160 บาท 10 กรัมก็ 1 บาท 60 สตางค์ค่ะ จริงๆ ใครหาซื้อไม่ได้แมคโครมีขายแต่ราคาสูงกว่านี้นิดนึงนะ ลูกเกดอันนี้ป้าชั่งแล้วได้ 5 กรัมค่ะ ลูกเกดถ้าซื้อแมคโครมันจะกิโลละ 135 บาท อันนี้ 5 กรัม ก็ตกอยู่ที่ 70 สตางค์เนาะ ดูต้นทุนรวมนะคะ สมมุติถ้าใครอยากใส่ตัวฝอยทองลูกเกดแบบนี้ แป้งเครปบาท 50 สตางค์ ฝอยทองบาท 60 สตางค์ ลูกเกด 70 สตางค์ รวมต้นทุนก็ 3 บาท 80 สตางค์ค่ะ เฉพาะค่าวัตถุดิบนะ อันนี้ป้าทำกินเองนะลูกขอใช้มือนะ ถ้าใครจะทำขายยังไงก็ใส่ถุงมือเอาด้วยแล้วกันนะคะ ทำความเข้าใจกันก่อนนะ การใส่ไส้ลงไปในเครปเนี่ย มันดูน่าอร่อยกว่าก็จริง แต่อย่าลืมความชื้นของไส้นะคะ จะทำให้เครปของเราเนี่ย หายกรอบไวขึ้นนะ อย่างที่ป้าเทสให้ดู มันกรอบอยู่ได้ 1 ชั่วโมงใช่ไหมคะ กรณีที่เป็นแป้งเปล่าๆไม่มีไส้ แต่พอใส่ไส้ไปแล้วเนี่ย มันอาจจะกรอบอยู่ได้แค่แบบ 10 นาที 15 นาทีอะไรประมาณนี้นะ ป้าไม่ได้ลองจับเวลาค่ะ ถ้าในอนาคตนะคะ ป้าเทสแล้วเจอสูตรที่สามารถคงความกรอบได้นานกว่านี้นะ ป้าจะมาอัพคลิปอัปเดตให้ดูกันนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองทำขายเล็กๆน้อยๆนะคะ ป้าว่าลองทำแบบไม่มีไส้ดูก็ได้ค่ะ แค่ทาแค่เนยป้าว่ามันก็อร่อยแล้วแหละ แล้วก็อาจจะแพ็คใส่ถุงรัดปากอะไรแบบนี้ป้าก็ว่ามันน่าจะเก็บได้นานกว่า1ชั่วโมงนะคะ แต่พอดีป้ากินหมดแล้วว่าป้าไม่ได้เทส ขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะ วันนี้ป้าลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ